นี่แม่งเกิดขึ้นอะไรกับทีมกูวะเนี่ยทำไมมันต้องเกิดขึ้นแต่กับกูนี่คือคำที่มันผุดขึ้นมาในหัวของแฟนบอลบาร์เซโลนาหลังจากเห็นผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้แน่นอนครับจากที่เล่นดีมีทรงสู่เล่นแบบจนกูปงอ่ะไอ้เหี้ยกูตกรอบแน่ๆนี่คือคำที่ผมคิดขึ้นมาในหัวเลยเว้ยและก็ไม่มีวี่แววเลยว่าบาร์ซ่าจะรอดกันได้ถ้าเล่นกันได้แค่นี้แล้วก็การจัดตัวอันนี้ผมเข้าใจได้เว้ยว่าต้องการพักนักเตะแล้วก็มีการทำประตูตุนไว้เยอะในเลกแรกยิงไปตั้ง4จะไปแพ้ได้ยังไงโอ้โหสุดท้ายเป็นไงล่ะเกือบสัตว์บาร์ซ่าเนี่ยมาในระบบเดิมเลยครับ 4-2-3-1 เชสนี่ยืนเฝ้าเสาแผงหลังก็เหมือนเดิมนะครับใช้เป็นคูบาซี่กับอาราโคอ๋อไม่เหมือนเดิมเพราะอาราโคลงมาแล้วมึงเป็นไงมึงแม่งไม่เข็ดไงแบ็กซ้ายเป็นมาตินครับเพราะบาลเด้ยังเจ็บอยู่ส่วนขวาเนี่ยเป็นกุนเด้คู่กลางนี้ใช้เป็นเดยองกับกาบีคือแบบมึงเล่นไม่ได้อะกลางรุกก็เป็นเฟอร์มินเลยครับส่วนปีกซ้ายเป็นราฟินญ่าฝั่งขวาเป็นยามาและหน้าเป้าเป็นเลวานนี่เป็นไงล่ะโอ้โหล่องหนกันไปเลยกองหน้ากูซึ่งถ้าดูจากตัวผู้เล่นเนี่ยก็พูดกันตามตรงนะมันไม่ได้น่าเกลียดเว้ยเพราะแต่ละคนเนี่ยมีชื่อชั้นในระดับหนึ่งแล้วนะแต่กลับเล่นกันได้แบบโคตรห่วยแตกเลยครับบาร์ซ่าเมื่อคืนนี้นะทีนี้เรามาพูดกันในส่วนของครึ่งแรกกันเลยนะเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ครับเปิดเกมมาได้แบบดุดันตามคาดไล่ pressing สูงตั้งแต่ต้นเกมนะแย่งบอลก็ได้บ่อยแล้วก็ยิงทดสอบเชนนี่อย่างต่อเนื่องเหมือนมึงเป็นครูอ่ะมึงทดสอบเชนนี่กูซะแบบมึงสอบตกเงี้ยคือแบบเยอรมันในบ้านอ่ะทุกคนเล่นกันแบบโคตรสนุกลุกนั่งสบายส่วนบาร์ซ่านี่นิ่งอย่างกับปลาจำศีลในดินแห้งๆคุณเคยเห็นไหมปลาที่แบบว่าน้ำมันลดอ่ะนั่นแหละบาร์ซ่าเลยคือแบบแห้งๆแข็งๆไปพร้อมกับดินอ่ะแม่งไม่มีผลอะไรเลยแล้วบาร์ซ่าเนี่ยมาโดนประตูแรกตั้งแต่นาทีที่10เลยครับเมื่อเชสนี่ไปทำฟาวล์ใส่ปาสกาลโกสซึ่งลูกเนี้ยผมเข้าใจได้เพราะว่าแบบแหมนะก็มึงดูป้องกันกันสิป้องกันกันซะดีเลยแล้วก็เป็นทางกิลาซี่แหละครับที่มาเป็นคนสังหารจุดโทษได้แบบเหนือๆนะแม่งยิงปาเนงก้ากูเหลือจะเชื่อนะก็ขึ้นนำไปก่อน1-0หลังจากนั้นนะครับบาร์ซ่าแทนที่จะพยายามแบบทำให้มันดีขึ้นแต่กลายเป็นว่าเมาหมัดไงโดนต่อยโดนฮุกโดนอะไรมึนนะครับเล่นกันแบบงงๆแค่จ่ายบอลกันให้ดี 1-2 จังหวะเนี่ยยังทำกันไม่ได้จนทางดอร์ทมุนด์เนี่ยเกือบมาได้ประตูที่2ครับแต่ยังดีที่ลูกนั้นเนี่ยมันล้ำหน้าแล้วเจ้าบ้านเนี่ยเขาก็ไม่ย่อท้อนะล้ำหน้าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาใหม่เราบุกแบบไม่พักเลยแล้วกันนะครับตัดภาพกลับมาที่บาร์ซ่าอีกทีครับช่วง 25 นาทีแรกเนี่ยโดนลูกเดียวก็ถือว่าเป็นบุญแล้วคือแบบไม่รู้ว่าแฟนบาร์ซ่าคนไหนไปทำบุญมาหรือเปล่ามาเลยส่งผลให้โดนแค่ลูกเดียวนะครับแล้วก็หลังจากนั้นบาร์ซ่าพยายามจะตั้งเกมบุกกันบ้างแต่แนวรุก3คนเนี่ยเล่นกันได้แบบผิดพลาดยามาเปิดไปเสา2มาละเปิดไปนู่นเปิดไปนี่ข้ามล้นเกินตลอดนะเลวานพักบอลได้ก็จ่ายช้าเหลือเกินไม่มีโอกาสยิงราฟินญ่านี่ก็นึกว่าเฟรันโอ้โหอะไรวะเนี่ยหลังจากนั้นก็อย่างที่เห็นแล้วครับบาร์ซ่าแทบจะไม่มีความอันตรายในพื้นที่สุดท้ายเลยเจ้าบ้านแม่งก็บุกอยู่นั่นแหละมึงก็ยิงกูจังเลยบุกจนแบบเกมรับทำหน้าที่กันจนท้อแล้วประเด็นไม่ใช่เกมรับที่ท้อนะแฟนบอลก็ท้อเหมือนกันเพราะเห็นเกมรับเล่นโอ้โห ลนลานเหมือนกันเล่นกันแบบมะงึกมะงักแต่ก็ต้องชมแหละว่าวันนี้เชสนี่ออกแรงเซฟไว้ได้หลายครั้งครับไม่งั้นมึงโดนไป 4-5 ประตูแล้วก็จบครึ่งแรกกันไปนะครับบาร์ซ่าที่แบบโชคดีจริงๆนะที่มึงโดนแค่ลูกเดียวทีนี้มาต่อในช่วงครึ่งหลังครับไอเราคิดบาร์ซ่าเนี่ยต้องแก้เกมแต่กลายเป็นว่าฮันซี่ฟลิกเนี่ยไม่เปลี่ยนตัวนะเล่นกันเหมือนเดิมไม่มีความแบบกระตือรือร้นอะไรดอร์ทมุนด์แม่งก็เดินหน้าไล่บทจนทีมกูเละเละเป็นโจ๊กโจ๊กยังเคี้ยวง่ายกว่าทีมกูอีกเมื่อคืนจนกีลาซี่แหละครับมาทำประตูที่2จากลูกโหม่งในนาทีที่49ซึ่งลูกนี้นะครับถามจริงๆอาราโคมึงใช้ตาป้องกันลูกบอลอีกแล้วเหรอคือเกมรับมึงต้องใช้ตัวเข้าไปป้องกันมั้งสินี่มึงใช้สายตามันไปป้องกันลูกบอลตั้งแต่เมื่อไหร่โอ้โหไม่งั้นกองหลังเขาก็เป็น world class กันทั้งโลกเอาตามองแล้วบอลมันจะไม่เข้าประตูเนี่ยมึงมีพลังจิตเหรอมึงเป็นมิวทูหรือเปล่าเนี่ยมึงก็เข้าไปเบียดเขาหน่อยสิแหมยืนมองกูเลยจะเชื่อมึงเอาอีกแล้วไงตัวก็สูงลูกกลางอากาศก็พึ่งพาไม่ได้แม่งโคตรท้อเลยครับแล้วใครที่เป็นแฟนบาร์ซ่าเนี่ยผมว่าจะเข้าใจในสิ่งที่ผมกำลังเป็นอยู่ครับคืออาการโกรธหรืออาการกังวลเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปนะครับผลงานใน UCL ของเราแม่งแบบฝังใจมากๆอะโรม่าลิเวอร์พูลบาเยิร์นเปแอสเชนี่คือแบบกูต้องมาเห็นภาพซ้ำๆอีกแล้วเหรอจะตกรอบอีกแล้วเหรอเนี่ยนี่คือคำที่ผมคิดขึ้นมาในหัวเลยครับใครเป็นเหมือนผมเนี่ยคอมเมนต์เลข10มาก็แล้วกันนะครับผมจะได้รู้ว่าเอ้ยกูไม่ได้คิดไปคนเดียวนะอะไรเงี้ยซึ่งผมคิดว่าหลายคนน่าจะคิดเหมือนผมแหละแม่งแบบ อะไรก็ไม่รู้ครับคือมันมีแต่ความกดดันแล้วอะคือเราโดนนำไป2ประตูครับมันแทบจะยิ้มไม่ออกแล้วเว้ยถึงแม้ว่าเราจะตุนมาถึง4ประตูก็ตามนะแล้วก็หลังจากนั้นนาทีที่54บาร์เซโลนาเนี่ยมาตีไข่แตกได้จากจังหวะที่กุนเด้นะครับจ่ายทะลุช่องให้กับเฟอร์มินแล้วก็เปิดบอลเข้าไปตรงกลางนะครับแล้วเป็นทางรามี่เบนเซไบนี่นะครับสกัดพลาดนะครับบอลก็พุ่งเข้าไปตรงตะข่ายแล้วครับก็เข้าประตูตัวเองไปทำให้บาร์ซ่าเนี่ยมาตีไข่แตกเป็น2-1นะก็ทำให้ผมเนี่ยแบบใจชื้นขึ้นมานิดนึงแล้วเว้ยอย่างน้อยเราได้มาลูกนึงแล้วหลังจากนั้นเราน่าจะได้ประตูเพิ่มหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดแล้วนะหลังจากนั้นไม่นานนะครับฮันซี่ฟลิกเนี่ยก็ส่งเปรดี้ลงมาก็คืออย่างที่เห็นแล้วครับว่าบาร์เซโลนาหลังจากที่กลายเป็นปลาจำศีลในดินนะพอเปรดี้ลงมาก็เหมือนน้ำนะครับที่หยดลงมาให้ปลาปลามันก็เหมือนจะกระตุ้นนิดนึงนะครับแต่ประเด็นน้ำมันไม่พอดิทีมเล่นนิ่งขึ้นมีการคุมจังหวะปรับสมดุลเกมกลับมาได้แต่กลายเป็นว่าแบบ มันก็ได้แค่นั้นนะครับเหมือนจะคุมสถานการณ์ได้แล้วแต่อีกแล้วคือแบบอาราโฮมึงเป็นกัปตันทีมแล้วนะเว้ยมึงทำอะไรเนี่ยโอ้ยเหี้ยกูโมโหมึงว่ะนาทีที่76ครับดอร์ทมุนด์เนี่ยมาได้ประตูที่3จากการเคลียร์บอลพลาดของอาราโฮคือแบบบอลแม่งแบบมึงเคลียร์ไปทางอื่นก็ได้มึงเปิดขึ้นไปข้างหน้าไกลๆก็ได้แต่นี่มึงสกัดแบบไปเข้าทางเขาอะแล้วก็เป็นกีฬาซี่ครับที่แม่งแบบซัดแฮตทริกอะ คือมึงก็เก่งจริงๆนะมึงมาอยู่ทีมกูไหมเนี่ยเอาแทนเลวานเลยเนี่ยอะคือแบบโอ้โห ยิงคมเหลือเกินแม่งไม่รู้บอลแม่งจะไปเข้าทางอะไรมันขนาดนั้นนะครับก็นั่นแหละครับสุดท้ายกลายเป็นว่า dortmund เนี่ยขึ้นนำเป็น 3-1 นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เกือบจะโดนลูกที่ 4 ด้วยนะแต่ยังโชคดีครับที่ลูกนั้นจูเลียนบันล้ำหน้านะไม่งั้นมึงโอ้โหเรียบร้อยบาร์ซ่ากูเละเทะนะครับจนในช่วงท้ายเกมนะครับเจ้าถิ่นก็บุกขึ้นมาอีกรอบนึงเพื่อแบบว่าจะได้ประตูอีกสักประตูนึงเพื่อไปตีเสมอหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่สุดท้ายนะครับแนวรับของบาร์ซ่าเนี่ยก็ต้องงัดทุกกระบวนท่าเพื่อมาช่วยป้องกันเลยครับแล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะก็จบเกมกันไปโดยที่ดอร์ทมุนด์เนี่ย3บาร์ซ่า1นะไม่มีนักเตะบาร์ซ่ายิงสักคนครับดอร์ทมุนด์ยิงเองล้วนๆนะบาร์ซ่ากูไม่มีบทไม่มีซีนเหี้ยอะไรเลยแล้วถึงแม้วันนี้อาจจะแพ้ได้แบบน่าอายขายขี้หน้านะครับแต่ก็ยังผ่านเข้าไปรอบต่อไปได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเรื่องหนึ่งในเกมเมื่อคืนนี้ก็แล้วกันนะครับทีนี้เราไปดูบทสัมภาษณ์หลังเกมกันหน่อยก็แล้วกันนะครับฮันซี่ฟลิกเนี่ยก็บอกเลยว่าตอนนี้เราเข้ารอบรองแล้วแล้วดอร์ทมุนด์เนี่ยก็เป็นทีมที่ยอดเยี่ยมทำให้เราเนี่ยลำบากมากๆเลยแต่สิ่งที่สำคัญก็คือการผ่านเข้ารอบแม้วันนี้จะเล่นได้ไม่ดีแต่ก็ต้องยกเครดิตให้ทางดอร์ทมุนด์แหละว่าทีมเขาเล่นดีมากๆสิ่งที่ทีมเราทำได้ตลอดช่วงหลายสัปดาห์มาเนี่ยมันยอดมากจริงๆเราก็เดินมาอีกขั้นหนึ่งแล้วแต่ยังไม่ถึงปลายทางเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจไปนะส่วนทางนิโก้โควัตนะครับก็บอกเลยว่าวันนี้เราทุกคนเนี่ยได้เห็นเกมฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมโดยเฉพาะจากทีมของผมนะมันก็เป็นเกมที่เข้มข้นนะมีการ pressing สูงใส่อย่างหนักหน่วงและแน่นอนว่าผมผิดหวังที่ทีมเราตกรอบแต่เราคือทีมแรกที่ทำให้บาร์เซโลนาแพ้ในปี 2025 โอ้โหตอกย้ำเหลือเกินนะแล้วก็แค่นั้นแหละครับก็พูดอะไรไม่ได้เยอะแล้วเราสามารถภูมิใจในตัวเองได้มากๆซึ่งเป็นการให้สัมภาษณ์ที่ต่างคนเนี่ยก็ต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับก็ขอชื่นชมทางดอร์ทมุนด์จริงๆวันนี้เล่นกันได้แบบสุดยอดมากๆโดยเฉพาะกิราซี่นะโอ้โหแฮตทริกใส่บาร์ซ่านะแล้วยังเป็น MVP อีกอ่ะย้ายมาอยู่บาร์ซ่ามาเร็ว เล่นดีจริงๆนะครับเหมาะสมมากๆและแน่นอนแล้วครับว่าบาร์ซ่าแม่งเล่นกันโคตรจะห่วยโคตรกระจอกเล่นไม่เอาทรงอะไรเลยนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าวันนี้ผมอารมณ์เสียมากๆคือภาพมันติดตาจริงๆครับกลัวว่าแบบจะไปจบแบบเดิมหลังจากที่นำเขาไปเยอะๆแล้วก็ไปแพ้อย่างลิเวอร์พูลเนี่ยแม่งฝังใจผมสุดๆแล้วโอ้โหยิงเยอะไปในเลขแรกยังไงเลข2โดน comeback นี่คือแบบท้อนะครับคือเกือบไปจริงๆนะคืนนี้ซึ่งผมพูดตรงๆว่าผมไม่อยากหาแพะนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็เล่นกันได้ไม่ดีเลยแต่ถ้าเราเอาจากแค่สายตากันแล้วกันนะคือเมื่อคืนเนี่ยผมมองว่าเราโคตรเล่นกันได้แบบโคตรน่าผิดหวังอ่ะมันไม่ใช่การผิดพลาดครั้งแรกอ่ะแต่มันมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้หลายครั้งมากๆก่อนหน้านี้ก็เพิ่งมีปัญหาเรื่องลูกกลางอากาศมาวันนี้เอาอีกแล้วไม่ได้มีการเรียนรู้จากข้อผิดพลาดหรือข้อบกพร่องของตัวเองเลยอ่ะส่วนแดนกลางวันนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าการเอากาบีกับเฟอร์มินลงสนามพร้อมกันน่ะแม่งคือฝันร้ายของเดยองจริงๆเว้ยตอนที่เดยองยืนคู่กับเปดี้เนี่ยบาร์ซ่าแม่งมีความลงตัวในแบบที่เราหากันมานานนะครับแต่พอเป็นเดยองกับกาบีเนี่ยโอ้โห แล้วยังมีเฟอร์มินอยู่ข้างหน้านะแม่งเหมือนเราดูคลิปแม่ครับที่พยายามเปลี่ยนผ้าอ้อมให้กับลูกแฝดอะใครเคยดูเนี่ยลองคอมเมนต์มาเลยนะที่ลูกคนนึงพอจับได้อีกคนนึงแม่งคานไปนู่นพอจับลูกอีกคนนึงกลับมาที่เดิมอีกลูกที่แม่งใส่ผ้าอ้อมอยู่แม่งคานไปนี่อย่างเงี้ยคือแบบอย่างนั้นเลยแม่งวิ่งไปทั่ววิ่งมั่วโอ้โห ปวดหัวว่ะคือเล่นอะไรกันก็ไม่รู้นะครับแม่งไม่มีความมั่นคงให้กับกองกลางได้เลยครับกาบีแม่งก็จะไปนู่นเฟมินแม่งก็จะไปนู่นต่างคนต่างไปแล้วทีนี้เดยองกูรับหน้าที่อยู่คนเดียวอะโคตรฉุนเลยว่ะแม่งโมโหชิบหายแต่เอานะสุดท้ายเราก็ยังผ่านเข้ารอบไปได้นะครับก็ไปรอลุ้นว่านัดต่อไปเนี่ยจะทำได้ดีไหมนะแต่นัดนี้ก็ต้องพูดตรงๆนะครับว่าน่าผิดหวังสุดๆทีนี้เราไปดูสถิติเด่น5เรื่องที่เกิดขึ้นจากหลังเกมการแข่งขันหน่อยแล้วกันนะครับเรื่องแรกนะครับความพ่ายแพ้ครั้งนี้เนี่ยเป็นการแพ้นัดแรกของบาร์เซโลนาในทุกรายการตลอด25นัดที่ผ่านมาโดยก่อนหน้านี้นะครับก็ไปแพ้ให้กับแอตมาดริดนะ 2-1 ประมาณวันที่21เนาะก็หลังจากนั้นก็ไม่แพ้ใครมาเลยนะครับเรื่องที่2ครับกีราซี่นะกลายเป็นนักเตะดอร์ทมุนด์คนที่4ที่ทำแฮตทริกในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นะครับต่อจากโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองแล้วก็คาริมอาเดยามีเรื่องที่3นะครับและนี่ก็เป็นแฮตทริกในรอบก่อนรองแชมเปี้ยนลีกนับตั้งแต่ที่คาริมเบนเซม่าทำไว้กับเรอัลมาดริดในฤดูกาล 2021-22 นะเรื่องที่4ครับกิราซี่เนี่ยก็ทำไปแล้วทั้งหมด15ประตูจากการลงเล่น18นัดในแชมเปี้ยนลีกนะมีเพียงเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับที่ทำไว้21ประตูนะสุดท้ายนะครับเรื่องที่5นะครับ13ประตูของกิราซี่ในฤดูกาลนี้เนี่ยเป็นสถิติใหม่ของดอร์ทมุนด์เลยนะครับสำหรับการทำประตูมากที่สุดใน1ฤดูกาลในแชมเปี้ยนลีกโอ้โหเก่งจริงๆเป็นไงครับสถิติโดดเด่นทั้งนั้นบาร์ซ่าเราเด่นๆเลยนะฮะแล้วเพื่อนๆนะครับคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละเจอกัน